จะเป็นยังไงเมื่อมุกเอารถไฟฟ้ามาพิชิตยอดเขาเทวดาครั้งแรก
ตัวไม่ได้
ทุกคนว่าจะรอดไหมรอดกด1ไม่รอดกด2มาเลย
เรื่องของเรื่องเลยวันนี้เรามีโอกาสได้มาเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณนะคะเขาบอกว่าที่เนี่ยมีไฮไลท์ก็คือยอดเขาเทวดาค่ะแต่พอเห็นทางขึ้นแล้วก็หมดหวังแล้วนะคะทุกคน
แล้ว ค่ะ มาถึงตรงนี้คือไปไม่ได้แล้วทุกคน
มันลื่นนะดิอ๋อมันเปียกนิดนึง
เนี่ยมันลงตรงนี้มันเลยไม่ขึ้น
มุกก็เลยตัดสินใจขับเองนะคะและความน่ารักก็คือมีชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยมาช่วยด้วยนะคะทุกคนด้วยความที่ช่วงนี้ฝนตกคุณลุงก็บอกว่ามีรถมาติดหล่มบ่อยแต่แล้วพวกเราก็ไม่ลดละความพยายามนะคะขับขึ้นมาจนได้
ค่ะ คน
เก่งมาก
ใครที่จะมาช่วงหน้าฝนบอกเลยอย่าหาทำ
ขอบคุณมากเลยค่ะลูก
จากนั้นพวกเราก็ไปกันต่อเลยนะคะเพราะความยากลำบากก่อนที่จะไปถึงยอดเขาเทวดาไม่ง่ายเลยค่ะทุกคนทางก็คือแคบแล้วก็ทุลักทุเลมาก
ค่ะ
อุ้ยตัวชิดขวาหน่อยได้ปะ
ใครที่รักรถและเอารถมานะมีร้องไห้แต่แล้วในที่สุดเราก็พาตัวเองมาถึงที่พักได้นะคะซึ่งวิวก็คือแค่มองจากที่พักก็จึ้งแล้วอ่ะทุกคนใครจะมาก็มาตำได้นะคะตกกลางคืนมีสัตว์น้อยน่ารักมาทักทายด้วยค่ะ
ตัวเกือบเท่ามือ
มีใครรู้บ้างไหมคะว่านี่คือผีเสื้ออะไรตัวใหญ่มากแล้วประเด็นคือติดคนมากนะไล่ก็ไม่ยอมไป
เฮ้ยบินไปเลยบ๊ายบาย
เสร็จแล้วตื่นเช้ามาวิวที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะบอกเลยโคตรฟินแล้วถ้าจะให้ฟินกว่านี้คือเราต้องเดินขึ้นไปที่ยอดเขาเทวดานะคะเขาว่าทางขึ้นเนี่ยชันมากถึงกับต้องวอร์มแขนวอร์มขากันก่อนเลยทางขึ้นก็จะเป็นบันไดขึ้นง่ายมากง่ายมากจริงๆค่ะง่ายง่ายง่ายแบบสุดๆไปเลยเดินแค่1
ค่ะ
กิโลก็ถึงยอดเขาเทวดาแล้วค่ะ
วิวก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน
ใครที่ว่ายอดเขาไหนลำบากมากกว่านี้เนี่ยคอมเมนต์มาหน่อยค่ะมุกจะไปพิชิต